SM AUTO CAR สวัสดีครับ ผมก็วันนี้ขอนำเสนอนะฮะ Mercedes Benz นะ เป็นตัว อ่า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับผม E สองสี่ศูนย์ ครับผม เครื่อง วี หก นะครับ เป็นเครื่องเบนซินครับผม รถไม่เคยติดแก๊สหน้าหลังเดิมนะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ รถได้หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมครับผม หน้าตาสวยๆเลยนะครับผมเบนซ์นะฮะ เป็นรถจดประกอบครับผม ตัวรถเป็นปี สองพันสี่ นะฮะ จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม รถได้โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม หน้าตาเดิมทั้งหมดเลย สีมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วรอบคันนะครับผม ไม่มีชนหนักนะครับผม รถยังได้บางเดิมหมดเลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เป็นของ Bridgestone นะครับ โดยรวมตัวรถถือว่าโอเคเลยนะสภาพ ขัดสีเคลือบสีมาเรียบร้อยนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันชัดๆเลยนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับผม สีดำเงาเลยครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่คิ้วนะ เป็นของอเวนการ์ดนะครับ นี่นะครับ ยางนะสองพันยี่สิบสาม นะครับ คู่หน้าจะเป็นของโอตานินะครับผม สองพันยี่สิบสาม คู่หน้านะครับ นี่นะครับ ตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ภาษี สิบสาม มกราคม หกเจ็ด ยังไม่ขาดนะ กระจกไม่มีรอยแตกนะครับผม ตัวหลังคาไม่มีซีดนะฮะ เงาๆเลยนะครับ สีเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเพื่อความสวยงามนะครับ กระจกหูไฟเลี้ยวฮะมีให้นะครับผม ไร้ริ้วรอยนะฮะ สีก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับ บางเดิมทั้งคันเลยนะครับ ด้านท้ายครับผมโลโก้ E สองสี่ศูนย์ อยู่ครบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันหก นะฮะ โลโก้ตัวนี้ไม่มีนะครับผม นี่นะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ ท่อเป็นแบบสี่ท่อตรงรุ่นเลยนะครับ ดูดีมากครับคันนี้เบนซ์นะครับ ใครที่มองหาเบนซ์อยู่นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ภายในก็สวยงามครับผม เบาะไม่มีขาดนะครับผม ตามสภาพนะครับผม แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับผม ปรับตรงข้างประตูนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ พนักพิงนะครับผม ใช้งานได้หมดนะ หัวมุงหัวหมอนนะครับผม ขึ้นสุดลงสุดนะ ใช้ได้หมดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้หมดนะครับ เป็นแบบออโต้นะครับผม กดขึ้นสุดลงสุดทุกบานนะครับ ฟิล์มใสๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ใช้งานได้นะครับผม ยกด้านข้างนะครับผมใช้ได้หมดนะครับ อ่า ใช้ได้นะครับ ระบบไฟฟ้าไม่มีตัวไหนขัดข้องนะครับ ใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะฮะ มีระบบ Airbag เอ บี เอส นะ เต็มระบบเลยนะ คันนี้เรทมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผม อ่า นะครับ วิทยุต่างๆนะใช้งานได้ปกตินะ คอนโซลไม่มีลอกไม่มีเหนียวนะครับผม มี Airbag ให้นะ คู่หน้าคู่หลังนะครับ เพดานต่างๆนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เก๊ะวางของนะครับผม ใช้ได้นะครับ ป๊อปอัพก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม นี่นะ หลังคาไม่มีตกท้องช้างนะครับผม สภาพก็โดยรวมถือว่าดูดีครับผม สวยงามนะครับ อาจจะมาดูเบาะหลังนะครับ แผงประตูหลังด้านขวานะครับ สวยๆนะฮะ ตึงๆไม่มีฉีกขาด เบาะด้านหลังนะครับ ตึงๆไม่มีฉีกขาดนะครับ ภายในสวยนะครับ พนักพิงแขนนะครับผม ช่องวางแก้วนะครับผม ใช้งานได้ปกติ โดยรวมนะฮะ ถือว่าสวยมาก แล้วก็ช่อง ช่องแอร์ด้านหลังนะครับผม มีให้ครบเลยนะครับ นะครับ ภายใน หน้าคอนโซลนะ ถือว่าสวยมากนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเบนซ์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เป็นตัว สองพันหก สองจุดหก นะฮะ เครื่องยนต์ สองพันหก นะฮะ เครื่อง วี หก เบนซิน ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม สนใจนะ ดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะฮะ หรือติดต่อแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะฮะ เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้หน้าคลิปนะฮะ โทรสอบถามได้ตลอดเลยนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน ครับ ถัดมามาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ เปิดจากด้านท้ายได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบโชค นะครับ ห้องเก็บสัมภาระต้องบอกว่าค่อนข้างจุเลยนะครับผม เก็บกระเป๋าเดินทางนี่ได้แบบจุๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังก็จะมีแบตเตอรี่นะฮะ รถเดิมนะครับผมไม่มีชนนะฮะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆ คือเดิมหมดนะครับผม แบตบอสนะฮะ สองพัน อ่ะ ปีหกสามนะครับผม ภายในก็ถือว่าสวยครับผม โครงสร้างต่างๆ คือเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับผม มุม มุมไฟด้านซ้ายนะฮะ เดิมหมดเลยนะ รางน้ำสวยๆนะครับผม นะฮะ เดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนนะครับ นี่นะครับ ถือว่าดูดีมากนะครับ ถัดมา ประตูฝั่งซ้าย ครับนี่นะครับ สวยๆ นะฮะ ภายในสะอาดครับ แอร์เย็น เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นนะครับผม เครื่องสมบูรณ์สุดๆนะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะใครสนใจก็นัดดูได้เลยนะครับผมโทรสอบถามกันได้นะครับ ถัดมาเรามาชมเครื่องยนต์กันนะครับ ครับถัดมาก็อยู่กับเครื่องยนต์นะครับผมของเบนซ์นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว วี หก นะฮะเครื่องยนต์ สองพันหกร้อย ซีซีนะครับผมเป็นตัวจดประกอบตัวนำเข้าเลยนะฮะตัวนี้หายากครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับไอ้ตรงนี้นี่ผมสั่งมาแล้วนะฮะตัว ท่ออากาศนะครับผมของยังไม่มานะวันนี้อยากรีวิวก่อนนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรฮะครบสมบูรณ์หมดนะครับ โครงสร้างห้องเครื่องก็เดิมๆครับผม แห้งๆนะครับผมไม่มีเยิ้มนะฮะซุ้มต่างๆคือเดิมหมดนะฮะ แก้มนะครับผมฝั่งด้านขวาตัวรถคือเดิมหมดเลยนะครับผม คานหน้าแห้งๆสีดำด้านนะครับผมเดิมๆหมดเลยไม่ไม่เคาะไม่พ่นไม่โรยไม่มีโดนนะครับสติ๊กเกอร์นะครับผมอยู่ครบเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่นะครับ โอเคนะฮะฝากระโปรงนะฮะสวยๆนะครับผมเดิมๆของเบนซ์เลยนะครับโลโก้ยังอยู่นะครับ อ่าทีนี้เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ อืม เสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมเดินเรียบนะครับผมไม่มีเอ่อสวิงไม่มีกระพือนะครับผม พัดลมต่างๆก็ทำงานปกตินะครับ เครื่องดีครับอันนี้เครื่องเจ้าของเพิ่งไป restore มาคือเก็บรายละเอียดมาใหม่หมดแล้วนะครับ ความลงความร้อนนิ่งๆเลยไม่ไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแผงหน้าจอนะครับผม ไม่มีไฟสถานะแปลกโชว์นะ เอ บี เอส Airbag อะไรพวกนี้ไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามานั่งในตัวรถนะครับ นี่นะครับ ไมล์ก็อยู่ที่แสนเจ็ดนะอย่างที่แจ้งไปนะความร้อนก็ปกตินะครับ แอร์ทำงานปกตินะครับผมเย็นนะครับ
ที่สตรีไทยในชนบทห่างไกลมีความรู้
วิทยุก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ
มีวิชาชีพ
นะครับ
มีสุขภาพที่ดี เนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมยืนยันว่าทางกระทรวงการ
นะครับ เปลี่ยน คลื่นต่างๆได้หมดนะครับใช้งานปุ่มใช้ได้ปกติ
ติดต่อหาประชาชน
ปิดเสียงนะครับผม
สิบโครงการ
เบิดนะฮะ ล็อกนะครับผม central lock ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมกับเบนซ์นะฮะอ่า อี สองสี่ศูนย์นะครับผมอ่าเป็นตัว วี หก เครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับผมรถสวยรถอ่าสองลำดับนะครับผม พร้อมใช้งานเลยใครซื้อไปไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับผม นะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวถังโดยรวมอีกทีหนึ่งรอบคันนะครับ อันนี้เบนซ์คันแรกของผมที่ผมรีวิวเลยนะฮะคันนี้คันแรกเลยนะครับผม ถือว่าสีได้สีดำด้วยฮะสีดำโรงงานเลยนะครับผมแต่มีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ถือว่าดีนะฮะนิ่งๆเลยนะเนี่ยไม่มีสวิงไม่มีกระพือเลยเดินเรียบ นะครับ ตัวรถโดยรวมถือว่าดูดีมีเสน่ห์นะครับผมภาษีไม่ขาดยางใหม่นะฮะเครื่องฟิตแล้วนะครับผมเกียร์นะฮะเข้านิ่มๆเลยนะครับ ก็ลองดูครับผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะยังไงผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหารถดีๆสวยๆนะฮะเพื่อมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี อีกนะฮะยังไงก็ขอฝากเบนซ์คันนี้ไปด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย